สวัสดีค่ะ น้องส้ม Icare Clinic กายภาพบำบัดนะคะ วันนี้น้องส้มนะคะ ก็มีท่าออกกำลังกายขาง่ายๆนะคะ มาฝากผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองกันค่ะ
โดยท่าแรกนะคะเราจะทำกันในท่านั่งนะคะโอเคเวลานั่งนะคะไม่พิงพนักพิงจนเกินไปให้ขยับตัวออกมานิดนึงนะคะท่าแรกนะคะเราจะงอเข่างอสะโพกขึ้นตรงๆแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆวางนะขณะที่งอเข่างอสะโพกนะคะเราจะไม่โน้มตัวไปด้านหน้าหรือเอนไปด้านหลังนะคะเราจะนั่งหลังตรงแล้วก็ ยกค่อยๆยกขึ้นแบบนี้นะคะโดยจะทำกันทั้งหมดสิบครั้งนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบโอเค เดี๋ยวเราไปท่าต่อไปกันเลยนะคะ โอเคท่าต่อไปนะคะอาจจะมีอุปกรณ์ช่วยนิดนึงอาอาจจะใช้เป็นผ้าหรือใช้เป็นกระดาษก็ได้นะคะโดยท่านี้นะเราจะทำกันก็คือบิดหมุนเข้าของข้อสะโพกแล้วก็หมุนออกของข้อสะโพกนะคะโดยเราจะเอาผ้าวางบริเวณนี้นะแล้วก็เท้าวางนะคะกางขาเล็กน้อยแล้วก็ บิดหมุนเข้าของข้อสะโพกแบบนี้นะคะ บิดหมุนออกแบบนี้นะ ซึ่งตัวผ้านะคะก็จะช่วยในการเคลื่อนไหวได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะโดยเราจะทำหมุนเข้าหมุนออกสิบครั้งนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบโอเค ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่าเหยียดเข่าออกแล้วก็เหยียดเข่าเข้าแบบนี้นะคะโดยเราจะทำกันทั้งหมดสิบครั้งนะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เหยียดออก เหยียดเข้า หนึ่ง ออก เข้าสอง ออกเข้าสาม ออกเข้า สี่ ออกเข้า ห้ ออก เข้า สิบ โดยท่านี้นะคะก็จะช่วยในการงอเข่าแล้วก็เหยียดเข่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่ม ท่าต่อไปกันเลย โดยท่านี้นะคะจะเป็นการบริหารของข้อเท้านะคะโดยเราจะ วางแบบนี้นะ ช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกว่าข้อเท้ากระดกไม่เคลื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะช่วย คงองศาการเคลื่อนไหวของข้อเท้าไว้ก่อนนะคะ โดยเราจะใช้มือนะคะ ช่วยในการ กระดกขึ้นลงแบบนี้นะคะ โดยเราจะทำท่านี้สิบครั้งนะคะ อ่า ขึ้น ลงหนึ่ง ขึ้น ลงสองขึ้นลงสามขึ้น ลงสี่ ขึ้นลงห้า ขึ้นลงสิบโอเค เดี๋ยวท่าต่อไปเลยนะคะ เราจะเป็นการบิดฝ่าเท้าเข้าแบบนี้แล้วก็บิดหมุนฝ่าเท้าออกแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะ บิดหมุนเข้า ออกหนึ่ง เข้า ออกสอง เข้า ออกสามเข้า ออกสี่ เข้า ออกห้า เข้า ออกสิบโอเค
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าออกกำลังกายง่ายๆหากท่านใดนะคะอยากปรึกษาเพิ่มเติมสามารถปรึกษาได้ที่ Icare Clinic กายภาพบำบัดตั้งอยู่โครงการไทม์สแควร์ติดกับศาลเจ้าปู่ย่าจังหวัดอุดรธานีค่ะหรือสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ห้า ห้า เก้า ค่ะ